เตรียมกับพี่ไปก่อน พี่จะได้ไม่ ผมเอาอันนี้ขึ้นก่อน ยังไม่เดี๋ยวต้องอีกแป๊บหนึ่งครับ ก็จะแบบ ไม่ค่อยไม่ไหวครับ มันเหนื่อยเป็นร้าน เนี่ยผมทำคนเดียวผมได้แค่นี้ยากหลายขั้นตอนเหลือเกินครับ
ขีดละนี่ละขีดละ
เอาชิ้นไหนดีพี่
ห้าสิบห้าบาทนะครับ
ด้านนี้เลยนะ ครับสักครู่นะครับ มันจะมีแบบว่าติดมันน้อยมันเยอะอะไรเงี้ยครับเอาติดมัน มันน้อยนะครับมันน้อยก็จะเป็นประเภทนี้ครับ มันจะมีแซม
อ๋อได้ครับ
อันนี้สามขีดกว่าได้ไหมพี่
ได้ได้
ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ
เครื่องร้อนนะ เครื่องฮีทนะ
เอาถ้วยไทย
ร้านพี่ชื่อร้านอะไรนะ
เอาสองขีดอ่ะสองขีดเอาแบบไหนดีครับพี่
นี่สองขีด
รับโอนไหมฮะ
รับครับผม ก็จะมีเป็นถ้าชอบเนื้อเยอะมันน้อยอะไรเงี้ย
อ๋อเอาเนื้อเยอะ
บอกได้นะครับ เอาสองขีดนะครับ
ครับ
สองขีดกว่าได้ไหมพี่หรือว่าเอาพอดี
ได้ได้ ได้
อันนี้ร้อยสี่สิบแปด หั่นเลยนะครับ เป็น อ่าเป็นเนื้อ เยอะ หรือจะเอาแบบมันเยอะ
เอาเนื้อเยอะ
เนื้อเยอะนะครับ
เลือกได้ด้วยนะชอบแบบมันเยอะเนื้อเยอะนะครับ
เนื้อเยอะก็จะมีเป็น ประเภทนี้ รัชวี เอาแบบนี้ไหม อย่างนี้ลูกค้าชอบชอบหรือเปล่ามันจะช่ำมันจะช่ำออกชมพูหน่อยนะได้ไหมครับ อ๋อผิดใช่
ร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับ
นี่มีการแหวกแหวกให้ลูกค้าดูเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ให้ดูเนื้อค่ะว่าชอบชอบไหม
เพื่อชอบแบบไหน
คือลูกค้าก็เลือกได้ใช่ไหม
บางคนก็ชอบมันเยอะ ได้ครับผม
ลูกค้าเลือกได้หมดเลย
ได้ค่ะบางคนชอบแห้งๆบางคนชอบเนื้อเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เลือกได้เลย
เลือกเป็นทุเรียนเลยนะ
<laughs>
อันนี้ออกแบบ
ถ้าเกิดเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูอยู่อยากจะโทรมาสั่งได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ค่ะแต่
มีเบอร์โทรติดต่อไหมฮะ
มีค่ะ
อ่าเบอร์โทรอะไรครับ
สุด
ศูนย์แปดสองค่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์เก้าสองค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
หกหนึ่งสองห้าค่ะ
หกหนึ่งสองห้านะฮะ
ร้อยห้าสิบชอบแบบไหนพี่ติดมันติด
ฮะ
มันเยอะมันน้อยอะไรยังไงพี่
ว่าจะเอาไปผัดกะเพราอ่ะ
ผัดกะเพราเหรอ ผัดกะเพรา แบบนี้ไหม
เออ
เอาเท่าไหร่ดีพี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ มันอาจจะไม่พอดีเป๊ะนะพี่
เออ
อันนี้ลูกค้าเอาไปผัดกะเพรานะ
โอ้ ร้อยแปดสิบได้ไหมพี่
ได้
เอาหนาบางบอกแล้วนะพี่ หั่นอ่ะดันหั่น
ไม่ต้องหนามากอ่ะเออนั่นประมาณนั้นอ่ะ
ขีดละห้าสิบห้าครับผม
เอาสองขีดครับ
สองขีดเอาแบบไหนดีครับพี่
แบบไหนบ้างอะ
แบบอ่ามันจะมีแบบว่าถ้าชอบมันน้อยมันเยอะอะไรเงี้ย
เอามันน้อยดีกว่า
มันน้อยนะครับ
ครับผม
เป็นแบบนี้ดีไหมครับ
ได้ได้ได้ครับผม ได้ครับพี่ได้ครับ
ร้อยยี่สิบหกบาท
สับเลยเนาะ
เออ
อันนี้เป็นแบบมันน้อยนะครับ
ก็จะมีเป็นชั้นไขมันนิดๆหน่อยๆครับ ไม่มันจนเลี่ยนไป
อ่านะครับ
น้ำจิ้มนี้เจ๊ปรุงเองทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทำวันต่อวันครับผมน้ำจิ้ม
วันต่อวันเลยนะ
ครับผม
มะนาวสดๆเลยนะ
มะนาวสดครับ
ครับ
ตรงนี้เลย นี่เลยนี่แหละ
มันแดด
นะ ตอนนี้ก็พิกัด
ฝั่งนี้เออโอเค
นี่แล้วก็อันนี้เขาเอามาเอามาทอด
อ่าอันนั้นผมจะทอดเตรียมไว้แล้วลูกค้า
อ๋อเตรียมไว้
สวัสดีครับ
ลูกค้าเริ่มมาเงี้ย
นะครับ
วันนี้ผมอยู่
ผมก็ทยอย
กับร้าน
ทยอย
ทอดให้มัน
เล็กเลยนะครับ
ทอดเพิ่ม
ร้าน
ครับผม
นะครับ
กรอบ
คือเพิ่ม
เพื่อ
ตลาดดีๆนะครับ
ความกรอบ
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็ความร้อน
สุดยอดของตลาดนี้เลยก็คือหมูกรอบร้านนี้เลยนะนี่
ความร้อน นะครับ
จะทำหน้างานตลอด
เรียกว่า นี่นะ
อ๋อก็คือเอามาทำที่ร้านตลอด
ใช่ครับผมไม่ได้ทำ
หนังกันนี่กรอบๆแต่
ไม่ได้
ไม่ได้ทำทิ้งไว้นาน
ว่า ทอดกันสองครั้งสามครั้งเลยนะครับ
อ่าครับ คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับผม
วิธีการทอดนะครับ
ทำตามกำลังครับ
แล้วก็ พ่อค้าเนี่ย
นี่นะ
ขายที่นี่มากี่ปีแล้วนะพ่อค้า
อ่าอันนี้ผมเพิ่งเริ่มครับผม
เพิ่งเริ่ม
ครับผมเริ่มได้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
ทำไม ไม่ถึงเดือนแต่ลูกค้ายังจะสามปีสี่ปีเลยนะลูกค้าแน่นร้านจริง
<laughs> ก่อนหน้านี้ทำทำขายส่งตามบ้าน
ๆอ๋อขายส่งตามบ้าน
ครับผมทำที่บ้าน
ตอนนี้ก็ขายส่งตามตลาดแล้วนะ
ครับผม
นะครับต่อไปก็จะขายส่งทั่วประเทศไหม
<laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ่า ยังไม่ถึงขนาดนั้นพ่อค้ามีการถ่อมตัวด้วยนะครับ
<laughs>
แต่อีกหน่อยรับรองได้เลยว่าพ่อค้าส่งทั่วประเทศแน่นอน ถ้าเกิดมีลูกค้าเยอะๆเราส่งได้ไหมทั่วประเทศ
โอ้อันนั้นต้องไปศึกษา
ต้องไปศึกษานะครับ
ก่อน ก่อนครับยังไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ขึ้นมาสดๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา ไปดูนะครับเริ่มต้นการทอดของพ่อค้ากัน
สั่งได้นะคะ
ต่อเลยดีกว่านะครับ
สั่งได้ครับผม นี่มันจะเยอะครับ
อันนี้จะเป็นแบบมัน
มันเยอะมันหนา
อันนี้อันนี้แบบเอามัน
นี่ก่อนนะปักหลัก
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
คิดดีปักหลัก
ค่ะ
อะไรกัน
ผมก็จะผ้าเตรียมมาให้ลูกค้าเลือก บางลูกค้าเขาชอบมันเยอะอย่างเงี้ยเขาก็
บางคนก็เนื้อเนื้อได้เลย
อืม ทำให้หลากหลายให้ลูกค้าเขาชอบ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอขอภาพนิ่งหน่อย
ครับผม เป็นร้านเล็กๆครับ
เป็นร้านเล็กๆนะ
นะครับผม
แต่แต่คุณภาพไม่เล็กนะ
นะครับ คุณภาพระดับภัตตาคาร
มาตรฐาน
นะครับ
ทำขายตาม กำลังครับผมวันนี้ได้หมูดีก็ทำ อ่าเราไปดูหมูถ้าหมูเยอะได้เลือกหมูที่
ครับ
ที่ชอบที่ถูกใจแล้วเราก็จะทำแต่ถ้าวันไหนได้ไม่ไม่สวยก็ทำไม่เยอะ
อ๋อ ก็ทำไม่เยอะนะครับ
ครับผม จะทำตามดูว่าหน้าหน้าเขียงเขามีหมู ดีแค่ไหน
หมูสเปคที่เราต้องการแค่ไหน
ใช่ครับสเปค เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องทิ้งไว้ให้เย็นครับมันจะกรอบ
อ๋ออันนี้ต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ
ครับผมยังขายไม่ได้ครับ
อ่า นี่ยังยังขายไม่ได้นะ โอ้โห ขั้นตอนเยอะมากนะ แล้วขายขีดละห้าสิบห้าบาทนะครับ
ครับผม ผมก็จะเช็คดูว่าสุกไหม
อย่างนี้โอเคยัง
โอเคครับเดี๋ยวสักพักความความสุกมันจะเริ่ม
อ๋อ จะเริ่มค่อยๆสุกเข้าไปนะครับ
ครับผม ความร้อนมันยังคงอยู่
อ่า นะครับ นี่อันนี้ โอ้โห นี่ได้ความรู้อีกแล้ว
แล้วก็จะจะเช็คจะเช็ค <laughs> แล้วก็คอยไล่เช็คว่าอันไหนที่กรอบมากกรอบน้อย
อืม นะครับ
อันเนี้ย
หมูกรอบขีดละห้าสิบห้า
แบบที่ไม่
เอากี่ขีดดีครับ ทอดสดใหม่กันตรงนี้เลยนะ
ถ้าอย่างนี้จะเป็นกรอบแบบกรอบแข็งๆครับมันจะไม่ฟูมากหนังมันจะแข็งๆแล้วแบบว่าเอาไปผัดอะไรเงี้ยเวลาโดนน้ำซอสโดนอะไรเงี้ยมันก็จะพอดี
อันนี้จะเป็นกรอบแบบแข็งๆครับ อ๋อ มันก็จะพอดีอันนี้อันนี้คือเป็นแบบผัดกะเพรา
ครับผม ครับผม
นะครับ
แต่ถ้าฟูๆมันก็จะกรอบแบบกรอบนุ่ม
อ๋อ อ๋อ ถ้าฟูมันก็จะแบบกรอบนุ่มๆนะ
ๆครับ
นี่นะแบบ อื้อหือ มาให้ดูแบบน่าทานเลยนะ อ่า ครับ